5 ข้อดีของการเปลี่ยนมาใช้หม้อทอดแก๊ส ข้อที่ 1 ประหยัดต้นทุนระยะยาว หม้อทอดแก๊สช่วยลดค่าไฟฟ้า เหมาะกับร้านอาหารหรือผู้ที่ทอดของบ่อยๆ เพราะแก๊สมักมีต้นทุนต่อหน่วยถูกกว่าพลังงานไฟฟ้า ข้อที่ 2 ควบคุมความร้อนได้แม่นยำกว่าเดิม สามารถตั้งอุณหภูมิได้ตามต้องการ ทำให้ควบคุมอาหารได้ดีขึ้น ทอดได้กรอบนอกนุ่มในสม่ำเสมอทุกชิ้น ข้อที่ 3 ทอดได้ต่อเนื่องไม่ต้องพักเครื่อง หม้อทอดแก๊สไม่ต้องรอพักเครื่องเหมือนไฟฟ้า เหมาะกับช่วงที่ต้องการทอดปริมาณมากต่อเนื่อง เช่นเวลาขายดี ข้อที่ 4 อายุการใช้งานยาวนาน ดูแลรักษาง่าย วัสดุเป็นสแตนเลสทนความร้อนสูงไม่พังง่าย และไม่ต้องเปลี่ยนอะไหล่แบบไฟฟ้าบ่อยๆ เหมาะกับงานหนัก ข้อที่ 5 เพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจอาหาร เหมาะสำหรับร้านที่ต้องการขยายการผลิต เพิ่มเมนูหรือเปิดสาขา เพราะรองรับงานหนักและควบคุมคุณภาพได้ดี